หาร
นั่นเหตุที่ตายนั่นไม่ใช่พฤติการที่ตายเหตุที่ตายก็ขาดน้ำขาดอาหาร
อ่าทีนี้มันก็ไปบวกกับคนที่เห็นลุงพลเช่น คนบอกเนี่ยถ้าคนอื่นมาอุ้มชมพู่เนี่ยคนชมพู่ร้องงอแง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งไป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 ถึงตัวบุคคล
อ่า อ่า
พฤติการที่ตาย
อ่า
พฤติการที่ตายก็บอกไปสิว่านะมีใครแบกขึ้นไปทิ้งนะ
อ่า
ทำให้ขาดน้ำขาดอาหาร
อ่า
นะ
ก็ตามข่าวคือตำรวจก็ปักใจเชื่อเป็นลุงพลนั่นแหละที่แบก
ไอ้คำว่าปักใจเชื่อนี่ต้องเลิกสักทีมันต้องไปจากพยานหลักฐาน
อ่าคือคุณรุตบอกว่าถ้าอุ้มไปก็ต้องมี ดี เอ็น เอ สิ
ก็โดย โดยสามัญสำนึกนะฮะโดยเหตุผลเนี่ย
ผ่านมาสามวันแล้วก็ก็ยังเจอ
โดยวิทยาศาสตร์มันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมอันนี้ยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์อีกนะ
อ่า
อุ้มกันไปไม่ใช่จับมือครั้งเดียวนะ
คือถ้าตามเป็นเรื่องตามเรื่องของตำรวจคืออุ้มถูกไหมคือพลั้งมือ
อุ้มแบกไป อ่าถ้าตาม story
อ่าไปอุ้มเด็กมา
นะ story ที่มาจากความเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้กระทำ
อ่า อ่า
ก็คงอุ้มเด็กขึ้นไปปล่อย
อ่าไปทำร้ายเด็กจนสลบ
ตามหลบอ่า
อ่ามีบาดแผล
อ่า อุ้มเด็กขึ้นไปปล่อยเป็นเวลาชั่วโมงกว่านะอุ้มแบกไปเนี่ย
อ่า อ่า
โดยวิทยาศาสตร์ ดี เอ็น เอ มันต้องติดไหม
อืม
ถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ ผมว่าก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วล่ะ ในกรณีอย่างนี้ ดี เอ็น เอ ยังไม่ปรากฏ
อ่าที่พอไม่มี ดี เอ็น เอ ปุ๊บไอไอไอท่อนนี้ก็เลยขาดหายไป ไปอีกที
ถ้าไม่มี ดีเอ็น เอ ก็ต้องถือว่าลุงพลไม่ได้สัมผัสตัวเด็ก
เด็กขึ้นไปเอง
ก็ควรจะควรจะสรุปอย่างนั้นไหม
อ่าคือถ้าไม่มีไม่ปรากฏว่าใครขึ้นพาไปก็ต้องขึ้นไปเองแต่ศาลก็บอกว่าเขาขึ้นไปเองไม่ได้ตำรวจก็บอกขึ้นไปเองไม่ได้สามขวบกว่า
ใช่ ก็เป็นความเชื่อไง ทั้งที่ความเชื่อนี้ไม่ใช่ความจริง
อ่าซึ่งคุณวิรุธบอกจริงๆโดยบางบางบางเหตุการณ์เขาก็ไปได้
ใช่ในภาวะไม่ปกติต้องย้ำย้ำนะฮะว่าอยู่ในภาวะไม่ปกติที่มนุษย์ดิ้นรนนะไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่
อ่า อ่า
ดิ้นรนนะเอาชีวิตรอดจากสัตว์ร้ายจากแดดจากฝนจากหนาวอะไรก็แล้วแต่ก็ไปซุกตัวก็หาที่พักพิงก็ไปอ่ะมีกำลังอะไรก็
ก็ต้องอ่า อ่า
ตะเกียกตะกายไป
อ่า
แล้วก็มันเกินจินตนาการที่เราจะไปคิดแทนนะว่าเขาทำยังไง เพราะมันไม่ไม่ใช่วิสัยที่ที่ใครจะคิดได้
อืมซึ่งถ้าสมมติเป็น story ตามตำรวจคืออุ้มขึ้นไปเนี่ยคุณวิรุธบอกจริงๆมันถึงขั้นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
อ้าวแล้วทำไมไม่เป็นข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองด้วยซ้ำไป ฆ่าคนโดยเจตนาการอุ้มไปทิ้งเนี่ย ก็ฆ่าโดยเจตนาใช่ไหมเจตนาแบบเล็งเห็นผลเล็งเห็นผล
อ่า แต่ศาลลงแค่ประมาท
เล็งเห็นผลว่าถ้าทิ้งไว้เนี่ยต้องต้องตายก็เป็นการฆ่าโดยเจตนาแล้วก็ไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย ก็หมายว่าคิดตั้งแต่ข้างล่างไปแล้วเอาไปปล่อย
อ่า อ่ารู้อยู่แล้ว
ก็รู้อยู่แล้ว
อ่า
ข้อหามันควรจะเป็นอย่างนั้นการลงโทษก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
อ่าแต่พอมันลงถึงประมาท
ประมาทก็งง
เท่ากับว่ามันเลย มันเลยขาดหลักฐานว่าใครทำให้ตายกันแน่
ประมาทยังไง ประมาทก็ยังลุงพลนี่ทำให้ตายแต่ทำให้ตายโดยประมาท
อ่า
ประมาทยังไงอ่ะคุณคุณเทียนอธิบายหน่อยดิ อืม
อืม
ประมาทยังไง อุ้มไปไม่ใช่ประมาทอยู่แล้ว อุ้มไปปล่อยก็ไม่ใช่ประมาท
อ่าอ่าถ้าอุ้มไม่ปล่อยไม่ประมาทอ่า
ไม่ใช่ประมาทนะเจตนาฆ่าถ้าจะลงก็ลงเจตนาฆ่าถ้าจะยกก็ยกไปเลยลงก็ลงไปเลยเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองด้วยซ้ำไป
อ่า อ่าอ่าคือมันจะมีสองทางนี่แหละ
ใช่
ถูกไหมคือถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเลย
อืม
ถ้าเกี่ยวคือชัดเจน
อืม
แบกขึ้นไปเลย
อืมอ่าแบบอืม
แต่ไอ้ตรงกลางเนี่ย
อืม
ไอ้ท่อนกลางหายไป
อืมใช่ใช่ใช่นะ
ไปโผล่ทีก็คือไอ้น้องขาดสารอาหาร
อืม
ตายอยู่บนเขา
ตายบนเขา
แล้วก็มาบวกกับคนมีคนเห็นลุงพลแถวๆนั้น
อืมน่ะ
ประกอบกัน
คนเห็นก็เห็นว่ารู้สึกปากสำคัญก็เห็นลงมาจากภูเขา
อ่า
มามาจะหมายถึงตรงไหนก็ไม่รู้นะมันก็เหมือนตีนเขาเพราะแกก็ช่วยหานี่ลุงพล
อ่า
ไอ้เรื่องคำพยานบุคคลนี้ก็เป็นเรื่องน่าห่วงนะเห็นนู่นเห็นนี่ยิ่งคนพูดตรงคนต่างจังหวัดนะ
ครับ
ทั้งความเชื่อด้วยหนูเนี่ยอะไรต่างๆมันก็เห็นน่ะก็ก็ก็ธรรมดาเนาะเขาแกก็เดินขึ้นเดินลงอยู่นี่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเห็นก็น่าจะเห็นบริเวณเชิงเขา
อ่า
แกก็ช่วยหาเด็กเพราะว่าแกก็รักหลานคนนี้นี่
อืม
ลุงพลอ่ะ มีเหตุจูงใจอะไรเอางี้
หรือย้อนลงมาว่ามีคนเห็นลุงพลตั้งแต่มีคนบอกถ้าเด็กคนเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าไม่ใช่ลุงพลเนี่ยอุ้มไปก็เด็กร้องกระจองแงทุกคนต้องได้ยินหมด
ตอนเอาจากจากบ้านเนี่ยนะ
ต้องออกจากบ้าน
อ่ะ ก็เป็นความเชื่ออีกเหมือนกัน ก็อาจจะไม่มีใครอุ้มไง เด็กก็ไม่ร้อง
อ๋อ
เด็กเดินไปเองเช่นเด็กเล่นวิ่งตามหมาไป หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอ้สุนัขอ่ะ
ครับ
ตัวหนึ่ง
อ่า เออถ้าไปเองก็ไม่ร้องเหมือนกัน
ก็ไม่ร้องดิ
คือทำไมต้องไป
ทำไมจะต้อง ทำไมจะต้องคิดว่าเด็กร้อง
อ่า หรือทำไมต้องคิดว่ามีคนอุ้ม
อ่า ใช่
แล้วก็เลยต้องไปควานว่าใครอุ้มแล้วเด็กไม่ร้อง
ใช่ ก็บอกโอ้โหนี่ไปหามาว่ามีสิบห้าคนที่
อ่า
จะอุ้มโดยเด็กไม่ร้องมันจะจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไอ้คนที่ว่าเด็กไม่ร้องมาอุ้มบางครั้งมันก็ร้องก็ได้
อืม
มันเอาเป็นสาระอะไรไม่ได้เลยนะ
แล้วเหลือแต่โฟกัสที่อ่า
มันเป็นความเชื่อ
ก็เลยมาอ่า
ย้ำนะฮะความเชื่อไม่ใช่ความจริงและพิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จ
อ่าเพราะงานนี้ดูเหมือนพี่รุธลุงพลถูกเปิดโปงเยอะเช่นตอนไปเจอศพโอ้โหร้องไห้ แบบบ้าคลั่งเวอร์แล้ว
ก็ มันผมก็ขี้เกียจพูด <laughs> มันก็ มันก็ไม่รู้อะนะ
act acting
อย่างนั้นเหรอ อืม
แล้วคุณเที่ยวไปชี้ว่าคนนั้นคนนี้เอาน้องไป นี่แหละนี่แหละ
แกก็อาจจะเข้าใจอย่างนั้นนะฮะว่ามีถูกกระทงกระทำอะไรก็เราก็ไม่รู้นะ แม้กระทั่งกรีดยางก็บอกพอมีลุงชาญบอกว่าเห็นกรีดยางอยู่ก็มีมาพยานบอกว่าตอนแกกรีดยางแกก็กรีดไม่เป็นระเบียบไม่มีสมาธิก็ว่ากันเข้าไป
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วมันไม่ใช่สวนยางของลุงพล
ยิ่งถ้าจับผิดถ้าคนที่เชื่อว่าลุงพลกระทำเชื่อว่าน้องชมพู่ถูกฆ่าลุงพลกระทำก็จะจับพิรุธนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยพิรุธไม่ใช่ความเท็จ
อืม
บางทีมันก็เป็นก็ก็มีสิทธิ์คิดได้
เส้นผมอ่ะเส้นผม อันนี้ตำรวจบอกนี่หลักฐานเด็ดเลย
หลักฐานเด็ดเด็ดเด็ด
เส้นผมถูกหั่น บนที่ที่ศพบนเขา
อืม อืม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 
ลักษณะเหมือนกับที่เจอในรถลุงพล
อืม
อันนี้ชัดเลยไหม
นะลุงพลขึ้นไปหั่นใช่ไหม
ลุงพลขึ้นไปหั่นเป็นพิธีทางไสยศาสตร์
น่าขึ้นไปหั่นเพื่อจะไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
อ่าแล้วบังเอิญ มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
อ่าตกที่เกิดเหตุอ่า
และก็ไปตกอยู่ในรถ
ที่เกิดเหตุเก็บไว้เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะเอาก็คงตอนครั้งแรกอะนะ
อ่า
แต่มาเจอในรถเนี่ยเมื่อไหร่ ผมว่ารู้สึกจะเป็นเกือบปีนะ ไปค้นรถอะ
อ่า ครับ
จำได้ไหมฮะ
แต่รถไม่ค่อยล้างไง
ไม่ไม่ก็เกือบปีนะไม่ใช่ว่าไปค้นในวันแรกๆนะ
อ่า ครับ
นะฮะไปนู่นไปนี่ ชุลมุนวุ่นวายมาเกือบปีอ่ะ
อ่าแล้วถึงไปค้นรถ
ก็ถึงไปค้นรถแล้วประเด็นไฮไลท์ที่สำคัญคือการค้นรถต้องชอบด้วยกฎหมาย การจะไปเก็บพยานหลักฐานอย่างนั้นนะฮะต้องชอบด้วยกฎหมายการเข้าไปค้นรถเขาเนี่ยเขารู้เห็นยินยอมไหมเขามาตรวจสอบควบคุมด้วยไหม เปล่า
อ่า
นะฮะ
แต่ไปหลายหน่วยงานนะตำรวจบอกไปก็หลาย
ใครจะมาร้อยคนนะมันก็ต้องบอกเราที่เราเจ้าของรถอ่ะบอกให้เรามาดูเนี่ยผมจะค้นรถคุณนะคุณเปิดนะอย่าไปงัดเขาอะไรเขา
หลายทีม อ่า
นี่เขาเปิดด้วยวิธีใดเราก็ไม่รู้นะ น่าจะ
ฉะนั้นกระบวนการมันไม่ไง
ผมก็ นะเพราะการการเก็บมันไม่ชอบไงถ้าไม่ได้ความยินยอมจากเขา แล้วทำไมอ่ะถ้าเราเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเนี่ยสมมติต้องการค้นรถเนี่ย
อ่า
บอกเขาสิให้เขามาไขให้เขารู้เขารับรู้ดูพยงพยานมา
อ้าวถ้าบอกไปเดี๋ยวคุณก็ทำลายหลักฐานสิคุณเอาของออกสิ
เอ้ยไม่ใช่ดิ ก็ทำลายไม่ได้ก็เราก็คุมอยู่นี่ดูอยู่ ก็ไปขัดขวางไม่ได้
คือหมายถึงว่าแจ้งแล้วก็ค้นเลย
ก็แจ้งเขานะแจ้งเขาว่าเราจะนะตรวจค้นรถ
อ่า
นะจะต้องใช้หมายศาลผมก็ไม่แน่ใจว่ารถจอดนอกบ้านหรือในบ้านนะยิ่งถ้าในบ้านยิ่งต้องมีหมายศาลนะ
อืม อ่า
แล้วคนข้างนอกนี่ยิ่งถ้าไปงัดเงินรถเขาก็ ผิดนะ
อืม
แล้วหลักฐานที่ได้มันน่าเชื่อถือไหม
ผม
ผม
ผมเป็นลักษณะการหั่นเหมือนกัน
คือถ้ามันเป็นผมที่เป็นเส้นผมธรรมดามันใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องชมพู่แกขึ้นรถคันนี้อยู่บ่อยๆ
อ่าอ่า
เพราะผมปกติอาจจะตกแต่นี่กลายเป็นว่าเป็นผมที่มีการตัดมาเทียบกับตรงนี้
อ่า อ่า
จะเป็นสตอรี่อะไรหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่การค้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายพยานหลักฐานที่เก็บเนี่ยรับฟังไม่ได้
แล้วฟังไม่ได้เลยเหรอ
ฟังไม่ได้ดิถ้าฟังเราเอาสมมติคุณเสถียรเนี่ยมาค้นอะไรในบ้านเราเราไม่รู้เรื่องเนี่ยค้นไปเราไม่รู้เรื่องเนี่ยเราไปเป็นหลักฐานเนี่ยฟังได้เหรอ มันต้องมันต้องดีลีทไปเลยนะต้องปฏิเสธไปเลยนะ
อืม ไม่ว่าจะเจออะไรสำคัญขนาดไหน
คือมันเป็นหัวใจต้องชอบก่อน การเก็บหลักฐานต้องชอบด้วยกฎหมาย ถ้าผิดกฎหมายถือว่า คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้ามีข้อสงสัยนิดนึงต้องปฏิเสธเลย
อันนี้เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไหมคุณวิรุต ตั้งแต่ในประวัติที่เคยทำคดีมา
ก็ปกติตำรวจถ้าค้นรถใครบ้านใครเขาเขาไม่บอกเจ้าบ้านเหรอ มีไหมคุณเสถียรว่า
ต้องบอกต้องเอาหมายไปไปแจ้ง
ปกติเขาทำเขาก็บอกกันใช่ไหมถ้าเจ้าพนักงานที่ทำหน้าที่โดยความสุจริตนะ
อ่า
เขาควรจะบอกไหม คนก็อยู่นี่ลุงพลแกก็ระวัง
คือลุงพลจะใช้ตรงนี้สู้ได้เลยนะ
รู้สึกแกก็ต่อสู้อยู่ ใช้ใช้ประเด็นต่อสู้อยู่
อ่า
อืม
คุณรู้คิดว่ายังไงไปเจอผมคุณ
แต่ศาลอาจจะมองว่ามันเป็นคนละประเด็นกันไอ้เรื่องไม่ชอบก็ไม่ชอบแต่ว่า
อ่า หลักฐานที่เจอ
หลักฐานที่เจอมันเป็นอย่างนี้แต่การไม่ชอบนี่ผมเชื่อว่าผมถือว่ามันเป็นหลักฐานที่ใช้ไม่ได้เลย
ไม่แต่ในคำพิพากษามีบอกเลยนะว่าผมเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นเลยนะ
มันตรงเอาไอ้ไอ้ซิงโคตอนเนี่ยเราไม่ไม่มีไม่รู้จะไปเถียงเขาอะไรยังไงหรอกนะไอ้เทียบกันเนี่ยแต่ประเด็นนี่ว่าการเก็บเนี่ยมันชอบไหม
อ่า อ่า
อืม ถ้าเก็บไม่ชอบจบ มันต้องจบเลยไม่เอาไปฟังเลย
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราฟังการได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบนี่อันตรายมากนะคุณเสถียร เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งวิทยาศาสตร์ยิ่งอันตรายเลย ถ้ายิ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยการเก็บของคุณต้องชอบเลย เพราะว่าพอมันชอบแล้วเนี่ยถ้ามันใช่มันจบเลยความผิดมันมันยืนยันข้อเท็จจริงความจริงได้
อ่า
ถูกไหมแต่ถ้ามันไม่ชอบเนี่ย นะแล้วก็ไปรับฟัง ถ้าพอเจ้าพนักงานทำโดยไม่สุจริตไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์ประการใดนะ
ครับ
สอบมากๆสืบมากๆจนเบื่อแล้วโอ้โหเป็นเกือบปีแล้วไม่ไหวแล้ว
มีเหตุไหมเออมีอ่า อืมอืม
ใช่ไหมคดีน้องแตงโมจำได้ไหม
ครับ
ตรวจท้ายเรือหาว่าน้องนั่งท้ายเรือ นะ ตรวจครั้งแรกก็ไม่เจออะไรเส้นผมเส้นผมไม่ครั้งสองเจอเส้นผมครั้งที่สาม
คุณรู้กำลังคิดอะไร
ก็ไม่รู้ <laughs> คุณเถียงคิดอะไรหรอ มันตลกไหมไปเจอครั้งที่สาม
เออ เออทำไมไม่เจอครั้งแรก
ทำไมครั้งแรกไปตรวจไม่ละเอียดหรอ ถูกไหมไปเจอครั้งที่สาม
เออ เออ
เรือก็จอดอยู่ในบริเวณที่ outdoor ด้วย
เออ วันนั้นมีช่างพงช่างภาพนักข่าวไปเต็มเลยนะการตรวจรถอ่ะ
ที่ไหน ตัวรถ
เชื่อได้ไหมสักขีพยานเต็มเลยเออ
ลุงพล ต้องบอกเขาก่อนที่ทำไมไม่บอกช่างภาพแล้วไม่บอกเจ้าของรถเขา
เออ
เอามารับฟังได้ไหมล่ะคุณเสถียรว่า
อ่ะแต่ถ้าสมมติสมมติเรามองในเฉพาะเส้นผมเนี่ยไอ้ลักษณะการหั่นแล้วไปตรวจแบบวิทยาศาสตร์เลยนะ
อืม อืมอืม
เออ
อืม
คนในสังคมก็มองจะรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ย
อืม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 
ใช่ไหมคือมันจะบังเอิญขนาด
อืม
หั่นรอยเดียวกันมันก็ต้องมาจากกระจุกเดียวกันนั่นแหละ
อ่า
คนก็จะเชื่อนะ
ถ้าไอ้วิทยาศาสตร์ไอ้ซิงโครตรอนนี้มันเชื่อได้เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
นะ